ณขอบเขตแดนระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ มีผืนป่าอันเร้นลับ นามว่าป่าหิมพานต์ ป่าแห่งนี้มิใช่เพียงต้นไม้สูงใหญ่ หรือสายน้ำใสสะอาด หากแต่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มหัศจรรย์นานาพันธุ์ หนึ่งในนั้นคือสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ช้างน้ำ
ช้างน้ำมีรูปร่างสง่างาม ลำตัวใหญ่ดังขุนเขา ผิวกายเป็นสีฟ้าอมเขียวหรือสีเงินมุก ราวกับสะท้อนแสงจันทร์ที่ตกกระทบผิวน้ำ ดวงตาลึกใสเปี่ยมเมตตา งางอนยาวโปร่งใสดังแก้วผลึก เมื่อย่างก้าวไปที่ใด น้ำจะเอ่อไหลตามรอยเท้า ราวกับสายน้ำเชื่อฟังคำสั่งของมัน
ช้างน้ำไม่ได้อาศัยอยู่บนบก หากอยู่ในทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ ใจกลางป่าหิมพานต์ ทะเลสาบแห่งนี้เชื่อมต่อกับลำธารแห่งสวรรค์ ทำให้น้ำไม่เคยเหือดแห้ง แม้ยามโลกมนุษย์ประสบภัยแล้ง ช้างน้ำจะเป็นผู้คุ้มครองแหล่งน้ำทั้งหมด หากมันโกรธเกรี้ยว ฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล แต่หากมันเมตตา ฝนจะโปรยปรายอย่างพอเหมาะ พืชพันธุ์ก็จะอุดมสมบูรณ์
เล่ากันว่า ช้างน้ำเกิดจากการรวมพลังของพญานาค ผู้ดูแลสายน้ำ และช้างเอราวัณ พาหนะของพระอินทร์ เมื่อครั้งหนึ่ง โลกเกือบล่มสลายเพราะน้ำท่วมใหญ่ เทพยดาจึงร่วมกันสร้างผู้พิทักษ์แห่งสมดุลขึ้นมา นั่นคือช้างน้ำ เพื่อควบคุมทั้งความแรงและความอ่อนโยนของสายน้ำ
ในสมัยโบราณ มีฤาษีผู้หนึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ใกล้ป่าหิมพานต์ ปีหนึ่งเกิดความแห้งแล้งรุนแรง ชาวบ้านล้มตาย พืชไร่ไม่อาจเติบโต ฤาษีจึงตั้งจิตอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ คืนนั้นเอง ท้องฟ้าเหนือป่าหิมพานต์ส่องแสงสีฟ้า ช้างน้ำปรากฏกายขึ้นจากทะเลสาบ เสียงร้องกังวานดั่งฝ่าร้อง มันใช้งางอันศักดิ์สิทธิ์แทงลงสู่พื้นดิน ทำให้เกิดน้ำพุขนาดใหญ่ ไหลไปหล่อเลี้ยงหมู่บ้านจนกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
แต่ช้างน้ำไม่ได้ช่วยเหลือผู้ใดโดยไร้เงื่อนไข มันจะปรากฏกายต่อผู้มีจิตบริสุทธิ์ เคารพธรรมชาติ และไม่โลภเกินควร หากมนุษย์ทำลายป่า ตัดไม้ หรือทำให้น้ำสกปรก ช้างน้ำจะหลบเร้น และภัยพิบัติจะมาเยือนเพื่อเตือนให้มนุษย์สำนึก ด้วยเหตุนี้ ช้างน้ำจึงมิใช่เพียงสัตว์มหัศจรรย์ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสมดุลของธรรมชาติ สอนให้มนุษย์รู้จักเคารพสายน้ำ ป่าไม้ และชีวิตรอบตัว เพราะเมื่อใดที่ธรรมชาติได้รับการดูแล เมื่อนั้นช้างน้ำจะยังคงเฝ้ารักษาโลกอย่างเงียบงัน จากป่าหิมพานต์ตลอดไป